ขอตาเสียไปอยู่นี่
ทั้งสองหมากเลยว่ะ
ตัวใหม่ โอ้ เนี่ย โอ้หมาหนึ่งตัวอยู่นี่
โอ้ยต้องไปกินเลยดอกมันใหญ่เนาะ2
ใส่อะ
โลบ่ได้เนี่ย
โอ้
ยกขึ้นยกขึ้นเร็วๆ
โอ้ เอาได้เสือ
2 โล
เต็มคาราเบล เต็มคาราเบลบังฝ่ามือที่ล่ะ จักฝ่ามือแทบใส่กันนี่ครับยกขึ้นนู้นนี่ดีกันนะ ขึ้นยืนนี่ดีกันนะ
โลเครื่องนี่นะนี่
เทียบ ข้าวเดียวมีแต่ตลอด10 วิโรดนะ ขอให้ดู ผลงานครับผลงาน
จัดเต็ม
ผลงานเสือดอม
เหยื่ออีที่หลิวเมืองศรี
เสือดอมอีหยังก่อ เพจไอ้เฟซบุ๊กเอ็ดอีหยังก่อ
สายอีสาน
เออ YouTube สายอีสานจัดเต็มมาสั่นอู้ยาวกว่าโตคนไว้ป่า
จัดเต็ม
โพดไป
ตัวนี้ขามันติดอยู่ ขาดเนี่ย เรื่องช้างมานั่น ยาวหดเลย
ปลาจอยที่ปลาบ่มีสัน
แมนมันตัวใหญ่อยู่
นี่มองนี่นี่ธรรมดาพวกเขาเลี้ยงขายนี่มันสิมีสันมองนี่
แมนโค้
นูน
งมันได้อยู่โค้งมันใหญ่อยู่
ได้แต่โครงสร้างแต่ว่ามันจอยพอเลี้ยงธรรมศาสตร์
โอ้หนักนี่นี่ มันเบาๆดิ ถ้ากูจับปลาดูว่า โอ้ยไฟ ให้ทานหลายโพด
ใช้ทานหลายโพดบ่
โอ้เต็มเล็กปีง นี่มันจะวัดได้เนี่ยเต็มเล็กปีง
เต็มทานเต็มกายเตากายเตา
เต็มเบล เต็มเบล เล็กไงบ่ใหญ่แล้วเลยเต่า
นี่แหละครับ จักไงบ่ใหญ่กันเลยเต่ากายเตาไว้ป่า
ที่ปีได้เนี่ย
โอ้ปิดไว้เห็นมันเอ๋มันจังสุกไงบ่โอ้ไป
ที่อบมันจะสุกไง
โอเคไปเลย
อีกจักหน่อยครับ